อเมริกาครับมีข่าวที่จะแบนรถ อี วี จากจีน รถ อี วี สัญชาติจีนนะครับที่จะเข้าอเมริกา ตอนนี้มีแผนมาเรียบร้อยแล้วนะ จะเก็บภาษีครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ attempt to protect American auto manufacturers นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเบิ้ลราคาไปเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หมายความว่าถ้าลดราคาล้านหนึ่งก็เก็บภาษีอีกล้านหนึ่ง คือให้มันรู้ไป ให้มันแพงให้ได้นะฮะ ถ้าลด เจ็ดแสน ก็เก็บภาษี เจ็ดแสน อ่ะ ต้นทุนนำเข้าเท่าไหร่คูณไปเลยนะ เต็มๆ แทนที่ เจ็ดแสน เข้ามาแล้วจะขายสัก แปดเก้าแสน หรือล้านหนึ่ง ไม่นะฮะ ก็เบิ้ลภาษีไปก่อน กลายเป็น เอ่อ เจ็ดแสน ก็กลายเป็นล้านสี่นะ ล้านสี่แล้วค่อยไปบวกกำไรนะ รถก็จะกลายเป็นแพงต่อไปก็ลองดูนะฮะ อันนี้คือนโยบายล่าสุดนะที่เตรียมตัวจะขึ้นภาษีนะ มันไม่มากไม่มายหรอกนะ ภาษีเท่าตัวไปเลยนะ คูณไปเลย <laughs> ฟังแล้วก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเต็มตัวเห็นการตอบโต้จากจีนเช่นเดียวกันนะ จีนเองตอนนี้ก็พึ่งพาตนเองกันสุดฤทธิ์เลยนะ ผมอยู่ที่เนี่ยก็เห็นถึงความพยายามของแต่ละคนนะ ที่พยายามจะออกจากวงจรของต่างชาติอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ พึ่ง พึ่งพาแอปพลิเคชันต่างๆ ทุกๆอย่างในประเทศจีนหมดนะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจ